快来学习中文。课堂用语和数字。老师，请再讲一遍。老师，请讲慢点，可以吗？这个词语怎么样翻译？这个词中文怎么说？对不起，我迟到了。我不明白。
ค่ะ大家好ค่ะ Jang laoshi นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวิดีโอคลิปที่2ของเราซื้อนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ课堂用语和数字นะคะ课堂ตัวนี้用语用语ก็คือน่าจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการใช้นะคะ用แปลว่าใช้เนาะ语ก็คือการพูดหรือภาษานั่นเอง课ตัวนี้แปลว่า บทเรียนนะคะ课堂用语ตัวนี้รวมกันแปลว่าก็คือเป็นคำศัพท์ที่เราใช้ในห้องเรียนนั่นเองนะคะเหอแปลว่าและเหอคือและนะคะ ต่อมาซูจือซูจือตัวนี้แปลว่าตัวเลขนั่นเองนะคะ ตัวเลขตามคำแปลภาษาไทยเลยก็คือ课堂用语和数字ก็คือภาษาจีนในห้องเรียนและตัวเลขนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกัน เหมือนที่เมื่อกี้ที่เราซื้อพูดเลยนะคะ อันแรกนะคะ老师请再见一遍老师请再见一遍นะคะ老师ก็คือคุณครูนะคะ再见一遍ก็คือกรุณาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือ请再说一遍ก็ได้นะคะ เปลี่ยนจากคำว่าเจียนเป็นคำว่าซัวก็ได้นะสำหรับคำว่าคุณครูกรุณาพูดอีกครั้งหนึ่งต่อมาค่ะ老师请见慢点可以吗老师请见慢点可以吗คำนี้เหมือนเดิมค่ะ สามารถเปลี่ยนคำว่าเจียนตัวนี้ได้ด้วย เจียนตัวนี้เปลี่ยนคำเป็นคำว่าซัวนะคะซัวที่แปลว่าพูดเนาะ ก็กลายเป็น老师请说慢点可以吗ก็ได้เหมือนกันนะคะ กรุณาพูดช้าลงกว่านี้ได้ไหม 这是ก็ เป็น นะคะ词语翻译 เนี่ยนะคะเหมือนเขาจะเขียนตัวภาษาจีนผิดนะคะนักเรียนดูดีๆนะส่วนเมื่อย่างคืออันนี้翻译ก็คือความหมาย นะคะ ตัวนี้ไม่มีความหมายอันนี้เขาลงพินมาผิดเนาะต้องกลายเป็น这个词语怎么翻译ก็คือคำนี้แปลว่าอะไรคะต่อมาค่ะ这个词中文这个词中文怎么说这个词中文说ตามมา这个词中文怎么说 อันนี้ น่าจะลอกจากนี้ไปเนาะอันเนี้ย ไม่ครบแต่อันเมื่อกี้พินยินครบแต่ว่าภาษาจีนไม่ครบเนาะคำนี้นะคะมันแปลว่าคำว่าจุดๆเนี่ย คำนี้คืออะไรก็อย่างเช่นเราจะพูดว่าคำว่าหวอเนาะ 这个词เนี่ย中文怎么说呢 ตัวอ่ะอย่างนี้เนาะต่อมาค่ะ对不起我迟到了对不起我迟到了ก็คือ对不起ตัวนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่เรานิยมใช้มากที่สุดเนาะ对不起แปลว่าขอโทษนั่นเองนะคะ我คือฉันเนาะ迟到ก็คือการมาสายเลอะก็แล้วเนาะก็รวมกัน对不起我迟到了ก็คือขอโทษค่ะฉันมาสายแล้วต่อมาค่ะ我不明白我不明白明白แปลว่าไม่เข้าใจส่วนคำว่าต่ง ที่เราเคยได้ยินตามพวกละครหรืออะไรพวกนี้ต่งแปลว่าเข้าใจ ต่งแปลว่าเหมือนแบบว่า ไม่รู้มากกว่าเนาะแต่หมิงปายเนี่ยคือไม่เข้าใจนะคะ我不明白ก็คือฉันไม่เข้าใจไว้เวลาพูดกับเราซื้อเนาะต่อมา请写出来看一下请写出来看一下หรือจะพูดภาษาทั่วไปไม่ต้องยากแบบนี้ก็คือเราซื้อ请写一遍หรือ请写一下คือเฉียงฉิงหนีเฉียอีเจียนก็ได้ก็คือคุณครูกรุณาเขียนอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยมันจะพ่วนไปก็คือเราใส่คุณครูเข้าไปด้วยมาเป็นเราซื่อหนีฉิง หนีฉิงเฉียอีเจียน ก็คือเขียนอีกครั้งหนึ่งอีเปียนก็ได้นะคะถ้าอันเนี้ยฉิงเฉียชูหลายคาดอีเฉียก็คือจะเป็นการประมาณว่ากรุณาเขียนให้ดูด้วยเขียนให้ดูเหมือนสั่งเลยนะคะแต่ก็ใช้ได้อยู่เนาะต่อมาค่ะ ตัวเลขนะคะเรามาทำมือตามหลักเลยนะ e ก็คือ1เห็นไหมเอ่ย มันลางๆนิดนึงนะคะ e แปลว่า1ต่อมานะ e แปลว่า1เออคือ2เออคือ2เห็นไหมเออคือ2อันนี้เออคือ2เนาะต่อมาซานคือ3ซานคือ3ซาน3นะต่อมาซื่อคือ4ซื่อซื่อ ซื่อคือ4อูอูคือ5นี่เห็นอูไหมต้องเอามาบังหน้าตัวเอง อูคือ5นะคะต่อมา ลิ่วลิ่วเราทำอย่างนี้ เหมือนคาราบาวอะลิ่วแปลว่า6อันนี้คือภาษามือนะ ต่อมาเจ็ดชี แบบนี้ ชีคือ7ต่อมาปาคือ8บางคนจำสลับกันนะว่าอันเนี้ยคือ6นะ ส่วนอันเนี้ยคือ8เห็นไหม อีกทีหนึ่ง ลิ่ว6อันนี้6คาราบาวแบบนี้ แต่หันหน้าออกแบบนี้ ลิ่วคือ6นะคะ แล้วก็ปาแบบนี้ ปาอย่างนี้ นะ ต่อมาจิว จิว จิวคือทำเป็นมือเป็นรูปตะขอแบบนี้นะ จิวแบบนี้ จิว สือคือกำปั้น แล้วก็ต้องหันออกด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะที่ เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูนะ แบบนี้ มันต้องหันออก นักเรียน แบบนี้เลยค่ะ หันออกแบบนี้นะ ก็คือสือ สือก็คือ10นั่นเองนะคะ สือ เนาะ นักเรียนเราไปจำดู คิดว่าน่าจะได้ เพราะอันนี้เป็นการทวนเนาะ ต่อมาค่ะ อันนี้เราซื้อแชร์ตัว เป็นกู๊ดโน้ตของน้องสาวเราซื้ออีกเหมือนเดิมเนาะ อันนี้น้องสาวของเราซื้อเรียนภาษาจีนนะคะ ก็เลยแชร์ตัวกู๊ดโน้ตมาให้ดูเนาะ เราไปดูกันเลยนะคะ อันแรก你叫什么名字มีตัวภาษาอังกฤษให้ด้วย ต่อมา我叫蔡金燕อันนี้ชื่อน้องสาวเราซื้อ ก็คือตรงเนี้ยทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราซื้อขอย้อนกลับไปก่อน มันไปแล้ว อ๋อ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราซื้อทำเป็นปากกาให้ดู รอสักครู่ เดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูนะ อันนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น อะไรนะ ชื่อของเราแทนได้เนาะ ต่อมากัวเหรินหนี่ซื่อหนากัวเหริน ตัวนี้นะคะ คุณเป็นคนประเภทอะไร ประเทศนะ ไม่ใช่ประเภท ประเทศกัวเหรินก็คือประเทศ ซึ่งอันนี้น้องสาวเราจะติด การเขียนแบบว่า พิมพ์ ตัวภาษาไทยกำกับเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าดีไหม มันก็ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะเขียนเป็นตัวจีนซะมากกว่า ทีนี้เราจะมาเขียนคำคำหนึ่งให้ดูนะคะ คำว่ากัว แบบนี้ ขออนุญาตใช้ช่องว่างที่มีเขียน เราซื้อใช้เมาส์เขียนมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ กัว เดี๋ยวเราซื้อจะลอง อันนี้ใช้มือเขียนละ ได้ละ กัว อันนี้นะคะ กัว เดี๋ยวขออนุญาตลบอันนี้ก่อน อันนี้ไม่สวย อ้าว อันนี้เคลียร์ เอาใหม่เนาะ เราซื้อเขียนคำว่ากัวให้ดูใหม่ กัว เขียนตามให้ถูกหลักด้วยนะคะ ขีดบนลงล่างซ้ายไปขวา แล้วก็ต้องข้างในออกจากข้างนอกแบบนี้นะ อันนี้คือคำว่ากัวประเทศนะคะ ต่อมา ทีนี้ต่อนะคะ เราก็จะไปที่ ในส่วนของ我是英国人ก็คือฉันเป็นคนอังกฤษนั่นเองนะคะ หรือ US UK นั่นเอง เชี่ยเชี่ยก็คือขอบคุณเนาะ ต่อมาค่ะ ไปอีกสไลด์หนึ่งเนาะ อ่ะ你是学生吗你是学生吗ก็คือคุณเป็นนักเรียนใช่ไหมต่อมา对我是学生ฉันเป็นนักเรียนต่อมาถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะก็พูดว่า不我不是学生不我不是学生ต่อมาค่ะ我是老师ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างถ้าไม่ใช่ ถ้าใช่และไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่อีกอันนึงก็คือฉันเป็นคนอื่นบุคคลที่สามนะคะต่อมา你学习什么你学习什么ก็คือคุณ เรียนอะไรนั่นเองนะคะคุณเรียนอะไร มันไปอีกแล้วนะคะรอแป๊บหนึ่ง ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อให้ดูอะไรนิดนึงเนาะเดี๋ยวกลับไปที่สไลด์ก่อนนะคะ แชร์แป๊บหนึ่ง ค่ะต่อมานะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะ อันนี้ก็คือเลข1ถึงเลข10นะคะถ้าเริ่มต้นที่1ขึ้นมาใหม่เป็น11ก็คือเราจะใช้คำว่าสือก็คือ10สืออีสือเออสือซานนะคะส่วนคำว่า ทีนี้เรามาดูถ้าเราขึ้นต้นด้วยเลข2ก็คือ20เราจะพูดว่าเออสือก็คือเลข2นำหน้ามาก่อนนะคะต่อมาถ้า30ก็คือซานสือ40คือซื่อสืออู่สือลิ่วสือชีสือและปาสือนั่นเอง นะคะ ตามนี้ ต่อมาอันนี้เกี่ยวเป็น conversation เกี่ยวกับการถามเวลานะคะ请问ก็คือการสอบถาม现在几点ก็คือตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว现在จุดจุด点了ก็คือเราสามารถเอาคำพวกนี้ไปแทนได้เลยนะคะก็คือ一点ก็คือ1นาฬิกา两点จะเห็นได้ว่าใช้คำว่าเหลียงไม่ใช้คำว่าเออก็คือในภาษาเกี่ยวกับเวลาเราจะใช้คำว่าเหลียงนะคะเหลียงที่แปลว่า2ต่อมาค่ะ三点ก็คือเวลา3นาฬิกาซื่อเตียนก็คือ4โมงนะคะอูเตียนลิ่วเตียนชีเตียนและปาเตียนนั่นเองนะคะต่อไป ถ้าเราจะบอกว่าเจ้าสร้างลิ่วเตียนเราจะเน้นคำว่าอะไรเอ่ยเจ้าสร้างถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เรียนภาษาอังกฤษ PM คือช่วง PM คือช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ 2 PM นั่นเองบ่าย2นั่นเองนะคะเจ้าสร้างก็คือตอนเช้า ก็คือตรงเนี้ยเขาเขียนผิดแล้วต้องเป็น AM นะคะ ลิ่วเตียน เจ้าสร้างลิ่วเตียนก็คือเวลา6นาฬิกาต่อมาสร้างอู่สือเตียนสร้างอู่สือเตียนตรงนี้ต้องเป็น สร้างอู่สือเตียนก็คือเป็นเวลา10โมงนะคะ10โมงก็คือต้องใช้ อะไรเอ่ยใช้ AM ถูกแล้วต่อไปค่ะจงอู่สือเอ้อเตียนจงอู่สือเอ้อเตียนก็คือ12นาฬิกาแต่คนจีนไม่นิยมใช้จงอู่สือเอ้อเตียนเขาจะใช้ว่าจงอู่เลยก็คือจะรู้ว่า12นาฬิกา ต่อไปนะคะ 下午1点下午1点ก็คือเป็นเวลาบ่ายหนึ่งนะคะ下午2点ก็คือบ่ายสอง晚上ก็คือตอนเย็น晚上8点ก็คือเป็นเวลา2ทุ่มนะคะ8点ก็คือ8โมงก็คือ8โมงเย็น8โมงก็คือ2ทุ่มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ vocabulary นะ เป็นเกี่ยวคำว่า早上ก็คือช่วงเวลาตอนเช้านั่นเองนะคะ 上午เนี่ย จะเห็นคำว่า early morning กับ morning ธรรมดาเนาะแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็คือ早上ตัวเนี้ยมันมาจากที่พระอาทิตย์เลยพ้นขอบฟ้าไปแล้ว ช่วงเวลาตั้งแต่9โมงจนถึง เกือบ11โมงเกือบเที่ยงนะคะ ส่วน上午ตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่ ช่วงเช้ามืดก็คือเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นหรือย่ำรุ่งนั่นเองก็คือเริ่มตั้งแต่ตี 3เป็นต้นมานะคะจงอู่ตัวนี้ก็คือแน่นอนว่าตอนเที่ยงวันเที่ยงอู่ก็คือตั้งแต่หลังบ่ายหนึ่งจนมาถึง บ่ายสามประมาณบ่ายสี่นะคะ เพราะว่า5โมงเย็นเราจะเริ่มเรียกคำว่าหวานสร้างนั่นเองนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราเตือนอันนี้ลงก่อน我早上อะไรเอ่ย六点ก็คือ6โมงเย็นฉีเอ้ย6โมงเช้า起床我早上6点起床ต่อมา我早上7点吃早饭我早上7点吃早饭ก็คือฉันกินข้าวตอน7โมงนะคะ我上午9点工作我上午9点工作ก็คือเวลา9โมงเนี่ยฉันทำอะไรเอ่ย工作คือทำงานต่อมาค่ะ我中午12点吃午饭我中午12点吃午饭ก็คือเวลา 12นาฬิกาเนี่ยฉันทานข้าวกลางวันต่อมาค่ะ我下午6点เนี่ย回家我下午6点回家ก็คือเวลาตอน6โมงเย็นเนี่ยฉันกลับบ้านนะคะต่อมา我晚上8点吃晚饭我晚饭8点吃晚饭ก็คือเวลา8นาฬิกาหรือเวลา2ทุ่มเนี่ยฉันทานข้าวเย็นนะคะต่อมา我晚上11点睡觉我晚上11点睡觉ก็คือเวลาตอน 11นาฬิกาของตอนกลางคืนก็คือประมาณ4ทุ่มก็คือฉันถึงจะ睡觉คือนอนนั่นเองนะคะต่อมา อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่เราซื้อทำขึ้นมาเนาะอันนี้จะเป็นภาษาจีนเรียกว่าฮั่นอยู่เลี่ยนฉีเปิ่นอันนี้จะเป็นของวิชาเฉพาะของนักเรียนเลย ในรายวิชาของจ 201 นั่นเองภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร 3 อีกครั้งหนึ่งเราซื้อจะย้ำว่าซิ่งหมิงคือชื่อตรงนี้นักเรียนเขียนชื่อและนามสกุล ย้ำอีกทีนะคะ ชื่อและนามสกุลต่อมาป้านจีก็คือห้องเรียนเขียนมาด้วยว่าอยู่ห้องอะไรทับอะไรเฉียวหมิงก็คือชื่อเล่นเฉวยห้าวตัวนี้ก็คือเลขที่ในห้องเรียนนะคะ เขียนไม้ครบต่อมา อันนี้เป็นใบงานที่2ของเรา ซึ่งเราซื้อจะให้ทำเกี่ยวกับ mind mapping ภาษาจีนที่ใช้ในห้องเรียน ซึ่งเมื่อกี้เราซื้อสอนไปแล้ว แล้วก็อันนี้เราซื้อจะมี QR code ให้ก็คือเป็นการหาความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถสแกน QR code ตรงนี้และหาความรู้เพิ่มเติมได้ หรือจะดูคลิปที่เราซื้อสอนก็ได้อะค่ะ อันนี้เราซื้อจะอธิบายเพิ่มเติม ถ้าอยากดูคลิปอื่นของเราซื้อเนี่ย ติดตามได้ที่ Jang laoshi นะคะ search จากใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นรูปนี้ขึ้นมา ต่อไปค่ะ มากำลังมารอแป๊บหนึ่งอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะวิธีการดูคลิปอื่นๆนะคะ ก็จะมีคลิป การเขียนประวัติย่อ การกล่าวขอบคุณ อันนี้เป็นวิธีลัดจำภาษาจีน ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 EP ซึ่งใน 6 EP มี 6 EP ก็จะแตกต่างออกไป การขออนุญาต การแนะนำผู้อื่น แล้วก็แบบฝึกหัดก่อนเรียนเนาะ ต่อมา อันนี้จะเป็นถ้าเข้าไปใน YouTube ของเราซื้อชื่อ Jang laoshi นะคะ ถ้าเข้าไปที่วิดีโอนี้ก็จะมีวิดีโอของเราซื้ออยู่มากมายเลยเนาะ เข้าไปดูได้นะคะ ต่อมา อันนี้เป็น playlist ที่เราซื้อบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่1แล้วว่า อันนี้เราซื้อทำขึ้นไว้เนี่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปหาความรู้ได้ก็จะมีให้อยู่เกอก็คือเป็นเพลงจีน แล้วก็จะมีสร้างจงหวนเคอก็คือเป็นเกี่ยวกับ การเรียนออนไลน์ แล้วก็ให้ที่เราซื้อพิมพ์คำว่าชิวๆไว้ก็คือเป็นเพลงจีน ให้นักเรียนได้ลองฟังดูเนาะ ต่อมาค่ะสำหรับวันนี้ก็คือเชี่ยเชี่ยต้าเจียนะคะ ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวซื้อขอเน้นตัวนี้นิดนึง ซึ่งมีนักเรียนหลายคนถามเข้ามาว่าคำว่าเชี่ยเชี่ยตัวนี้นักเรียนเห็นไหมเชี่ยเชี่ยตัวนี้แตกต่างกับคำว่าเชี่ยเชี่ยตัวนี้ยังไง อันนี้เป็นภาษาจีนตัวเต็มนะคะ เชี่ยเชี่ยตัวนี้ภาษาจีนตัวเต็ม ส่วนตัวนี้เป็นภาษาจีนตัวย่อ ซึ่งภาษาจีนเราเนี่ยเราจะเรียนตัวนี้เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราซื้อเขียนให้ดู เราจะเรียนตัวนี้ นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเราจะใช้ที่ไต้หวันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อเขียนให้ดูเนาะ เราใช้ที่ประเทศไต้หวันเนาะ แล้วก็ภาษาจีนในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็ใช้บ้าง หรือตามร้านยาในเยาวราชก็จะมีจีนตัวนี้นะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าตัวลำดับขีดจะเยอะกว่าตัวนี้ นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ก่อนจะจากกันไปเนาะ อู่ซัว อู่ซัวนะคะ ผันเสียงให้ถูก อู อู ออกเสียงว่าอู อูซัวชื่อสื่อ อูซัวซูสื่อก็คืออยู่ว่างๆไม่ทำอะไรเหมือนแมวตัวนี้เนาะ หรือว่าก่อนจากกันไปอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งเราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเขาชื่อหมาลี่นะคะ
นะคะชื่อก่อนที่เรียนมาก่อน
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยจ้ะ
ว่า
แบบประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยนะคะ
ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่การเช็คชื่อก่อนเลยค่ะ
เช็คชื่อนะคะ
ชื่อภาษาจีนเรียกว่า เตี่ย
เช็คชื่อภาษาจีนเรียกว่าเตี่ยนหมิงนะคะ
แปลว่า
เตี่ยนหมิง
และวิธีตอบรับการเช็คชื่อถ้าเกิดว่าอาจารย์เรียกมาถึงชื่อของเราแล้วเราตอบว่าเต้า เต้า
เต้าแปลว่า
แปลว่ามา
มา นั่นเองนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าเรียกมาถึงชื่อของเพื่อนเราแต่เขาเกิดมาในห้อง
ถ้าคนที่ยังไม่มา
แล้วก็ให้เราไปบอกอาจารย์นะคะว่า ถ้าหาย
ถ้า
ถ้า
หายเหมยหลายก็คือเขายังไม่มา
แปลว่าเขายังไม่มาค่ะ แต่ถ้าเกิดอาจารย์เรียกมาถึงชื่อเพื่อนของเราเรียกก่อน ว่า 今天他今天他
จิ้นเทียนท่าเหมยหลาย
ว่า เขา
วันนี้เขายังไม่มา หรือวันนี้เขาไม่มานั่นเอง
老师，这个题我不太明白，可以解释一遍吗？
老师，
老师，
这个问题我
这个题我不太明白，
白
可以解释一遍吗？
可以解释一遍吗？คำนี้ออกเสียงยากอยู่นะ
อาจารย์คะ ข้อนี้หนูไม่ค่อยเข้าใจเลย อธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ老师，
老师，请别擦黑板。
请别下黑板。老师，
老师，请别擦黑板。
请别下黑板。อาจารย์คะ อย่าเพิ่งลบกระดานนะคะ
คำนี้ใช้บ่อย เพราะเราจะบอกว่าเราซื้อบางกระดานบ่อยๆ
老师，这个句子是什么意思？
老师，
老师，
这个句子是什么意思？
这个句子是什么意思？อาจารย์ประโยคนี้มีความหมายว่ายังไงเหรอคะ ประโยคต่อมานะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคเด็ดที่สามารถช่วยชีวิตเราได้บ่อยมากเลยค่ะเวลาที่เริ่มคุย
ฮ่า คิดว่าหลายๆคนก็ชอบค่ะ
เราก็จะพูดกับอาจารย์ว่า老师休息5分钟吧好累啊
หาเลยอ่ะ
老师休息5分钟吧
ก็คือ
好累啊
ชิวฉีอูเฟินจงก็คือพัก5 นาที
ประโยคนี้มีความหมายว่า อาจารย์คะพักเบรกสัก5
นะคะ
นาทีเถอะค่ะเหนื่อยมากเลย
หาวเลยอ่ะทุกคนจะได้คำว่าหาวเลยอ่ะ
และมาถึงประโยคสุดท้ายที่หมาที่นำมาฝากในวันนี้กันนะคะ ใช้เวลาที่หมดเวลาแล้วแต่อาจารย์ไม่ยอมปล่อย老师
老师下课吧。
下课吧
老师
老师
下课吧หรือ老师下课了。
下课吧ประโยคนี้มีความหมายว่า อาจารย์คะเราเลิกเรียนกันเถอะค่ะ